ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้อยู่กับเกม Stick War Saga นะเห็น และตอนนี้เราก็อยู่ใน Stick War Saga Update นะเมื่อกี้ที่คนเห็นก็คืออัปเดตเหมือนกันนะอัปเดตเพิ่มคำว่า Saga ในตอนหน้า loading ก่อนเข้าเกมนะฮะ ซึ่งในอัปเดตนี้นั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งเราจะมาดูกันนะฮะอันดับแรกนะฮะ ในส่วนของ skin นะตอนนี้ได้มีการเพิ่ม skin ของ Enslave God มาแล้วนะฮะหรือยักษ์ท่าของเรานั่นเองซึ่งตอนนี้มีการ เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยมีในส่วนของหินโซ่นะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะก็พาชมสักนิดนึงนะฮะ นี่ แต่ผมใส่พืชนะฮะตัวจะเป็นพืชเอา โอเคนี่คือกระเป๋านะฮะเป๋าเป้แล้วก็สีแดงนะฮะแล้วก็ ประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของหินนะก็ได้เนาะเขาก็เอาซะลึกมาเลยนะ หินก็ไม่คิดว่าจะปรับแต่งได้โอเคนะ โอเคประมาณนี้นะส่วนอีก unit หนึ่งนะคือ skin ยังไม่มาแต่ว่ามาเป็นช่องแต่ง skin แล้วนะก็คือ King Salek นั่นเองนะก็จะมีส่วน คาถาผ้าคลุมแล้วก็มงกุฎนะฮะก็อนาคตเคยน่าจะ ผมน่าจะเคยโพสต์ลงใน อัปเดตในชุมชนแล้วนะแต่ ว่า ก็นั่นแหละฮะมันมี skin มาแล้วดังนั้นก็รอนะฮะสำหรับใครที่ main King Salek นะฮะ แล้วก็ ถ้าทุกคนเห็น bug นะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ bug บาง อย่างผ้าคลุมของ อิชูหายนะฮะไอของไอไซฟอร์ก็หายเหมือนกันนะคืออันนี้คือเวอร์ชัน beta นะ bug มันก็จะเยอะแปลกๆเป็นเรื่องธรรมดานะแล้วก็ ส่วนต่อไปนะก็คือส่วนของอัปเดตนะฮะก็ อัปเดตได้มีการ nerf Tesla Coil นะจาก cooldown 45 วิเหลือ กลายเป็นไม่ใช่เหลือสิเพิ่มเป็น 60 วินาทีนะซึ่งก็เอามาแก้ทางคนเล่น 2v2 ที่แบบ ใช้ Tesla Coil เรื่อยๆนะฮะไม่ให้ยึดโอ้โหแบบเลยบอกเลยว่าโคตรรำคาญนะฮะ โอเคต่อมาก็อัปเดตใหญ่นะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปโดยสิ้นเชิงนะฮะคือ ย้ายจากอัปเกรดนะมาไว้เป็น Enchantment ทั้งหมดแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูมานะฮะก็นี่อัปเกรดเลย Castle Archer หอกยาวนะฮะ แล้วก็ขุดเร็วรั้วอัปเกรดยักษ์Secret Tunnel นะ Spirit Spawn แล้วก็ Toxic Authority นะที่มีการแบบย้ายมาจากอัปเกรดเป็น Enchantment เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรายละเอียดนั้นก็Castle Archer จะ มีแค่ตัวเดียวนะในป้อมนะฮะ แล้วก็ไปนะฮะไม่มีเอฟเฟกต์ขั้น2มานะจะมีแค่ขั้นเดียวที่มานะตอนนี้นะ ขุดเร็วก็เช่นกันนะ เพิ่มขุด 15%นะฮะ แล้วก็เพิ่ม HP อีก 10 HP นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็รั้วนะจะอยู่แค่ขั้นแรกนะ ก็จะมี HP ที่ 250 นะฮะ ซึ่ง พอมันไปเป็น enchantment มันก็จะแบบสร้างต้นเกมได้นะฮะ ต่อมายักษ์นะฮะ ยักษ์ก็มีแค่ขั้นเดียวนะ ก็คือเพิ่มแค่ 15 HP เปอร์เซ็นต์นะฮะ เพิ่ม 15%นะฮะ Secret Tunnel อันนี้ไม่แปลกใจมันมีอยู่ แค่ขั้นเดียวไม่เป็นไร ต่อมาSpirit Spawn ก็ตัวเดียวทั้งคู่เลยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเห็นว่าแบบเขาก็จะใช้แบบ ไปคู่กันลง rank นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมาก ผมก็อยากจะแบบ รายงานไปสักนิดนึงนะฮะว่าปรับหน่อยนะฮะว่าอย่าให้มันมาคู่กันเลย โอเค แล้วก็ Toxic Totality ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขอแค่มันติดพิษต้นเกมได้ก็เป็นอันโอเค ก็ที่เหลือก็ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ยังเหลือในส่วนของ gameplay อีกนะฮะ แล้วก็ก่อนจะเข้าไปเล่นเกมนะ ผม ขอพูดเรื่องหนึ่งคือการปรับนะฮะ ก็ป้อมกลางนะฮะ ปกติคือเราน่าจะคุ้นกันแบบเวลาเรายึดป้อมกลางถึงขั้น 4 แบบ จะได้ความเร็ว 10%เร็วการสร้าง unit 10% 20% 4 30% 40%ใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น 5% 10% 15%และ 20%นะฮะ ก็การสร้าง
ความเร็ว
unit ก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะสำหรับ การเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ เมื่อมีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแบบนี้ จะมีผลอย่างไรนะ เราไปรับชมกันเลยนะฮะ โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ก็ นี่จะมีปุ่ม ปรับ อัปเกรดนะฮะ เดี๋ยวสร้าง unit แป๊บหนึ่ง ต้องให้มันขุดแต่ mana เนาะ โอเค เมื่อเรากดมาแล้วนะ ก็ จะมี 4-5 อย่างให้เราอัปเกรดนะ เดี๋ยว อันแรกนะฮะก็คือสร้าง unit ได้เร็วขึ้น 15%ในขั้นแรกนะ ขอพูดขั้นแรกก่อน อันที่ 2 ก็บวก damage อีก 10% นะฮะ
Back to work.
แล้วก็ อันที่ 3 เพิ่มเลือดอีก 10% อันที่ 4 ก็ ลด cooldown skill ทุกอันนะฮะ ก็จะเหลือ ลด cooldown ประมาณ 25%นะ อันด้านล่างก็เพิ่มความเร็วในการขุด 20%นะทำให้เศรษฐกิจแบบ เวลาเราขุดทองแบบนี้มันจะไวขึ้นนะฮะ
Miners inside, back to work.
แต่เหมือนตรงข้ามจะมานะ ใช่ไหม เหมือนจะไม่มานะฮะ โอเค ในส่วนของขั้นแรกนะ เดี๋ยวอัปเกรดรอไปเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันก็จะมี cooldown การ นับอยู่นะฮะ ขั้นแรกนะทุกอันนะใช้ 400 เอ้ยไม่ใช่ 400 สิ 150 ทั้ง 5 อันเลยนะฮะ มันมาวะไปละ อ่ะตายไปเลยครับ เชิญครับ โอเค ตอนนี้ก็ อัพ เสร็จทั้ง 5 อันแล้วนะในสำหรับในส่วนของขั้นแรกนะ เวลาอัพเสร็จมันก็จะขึ้นตรงรูปปั้นแบบนี้นะ เพื่อแบบเช็คด้วยนะว่า ตอนนี้คือเราอยู่ขั้นไหนอะไรแบบนี้นะฮะ ในส่วนของรั้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะฮะ 300เหรอ อ้าว เงินไม่มี อ่ะ มีละ นี่ รั้วก็จะเป็นขั้นแรก ซึ่งมันก็จะก๊อกก่อยไปนิดนึงนะฮะ ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่ามันเป็นขั้นเดียวที่เขาเอามานะฮะ ซึ่งมันจะเป็น beta อยู่ดังนั้นก็ต้องรอการเปลี่ยนแปลงนะ ในส่วนของ ขั้นที่2นะฮะ ก็เพิ่มจาก 15% เป็น 30% นะฮะ ในการสร้าง unit แล้วก็บวก 15% ของ damage แล้วก็เพิ่มเลือด 15 HP นะฮะ แล้วก็ลด cooldown อีก 50% ซึ่งครึ่งหนึ่งโอ้โหโหด บอกเลยว่าไป combo กับ Mana Burn นี่คือแบบจอมเวท เสก skill ได้รัวมากอะ อันสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะ เหมือนน่าจะเพิ่มอีก 20% นะฮะ โอเค ยึดป้อมกลางเรียบร้อย โอเค เมื่อเรามาดู HP นะ สังเกตว่าตอนนี้ เลือดจาก 450 เป็น 495 สำหรับสเปียตอน อาชิโร่ก็ 77 HP จอมเวทก็ 165 แล้วก็เมลิก็เหมือนจอมเวทนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะอัพอะไรดี ตอนนี้เรามีนักขุด 7 เราจะเร่ง mana ให้สุดๆไปเลย งั้นเราอัพ มีพอดีเลย เอา damage ก่อนก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาเมื่อเราอัพเต็มทั้ง เมื่อเราอัพเต็มทั้ง2ทั้ง 5 อันแล้วนะฮะ ไป โอเค ตอนนี้เราก็อัพเต็มทั้งหมดแล้วนะฮะ จะสังเกตว่าตอนนี้ก็อัพเต็มหมดแล้วไม่มีให้อัพแล้ว ซึ่งพออัพเสร็จนะ จากขั้นแรกนะ ก็ HP ก็จะเพิ่มมาเป็นจาก495 เป็น 518 นะฮะสำหรับสเปียตอนอาชิรอน 81 นะฮะ จอมเวทก็ 173 นะ เมลีก็ 173 เช่นกันนะฮะ ส่วนนักขุดก็ตามนี้เลยนะฮะ damage 10 มันไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าเรามีรัวมันก็เลยบวก damage ให้นะฮะ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปยึดป้อมกลางให้ดูนะครับ แบบใครที่แบบ ไม่เชื่อนะว่าเขาปรับความเร็วการสร้างนะฮะ เราจะไป อ้าว มันยึดป้อมกลางให้แล้วนี่หว่า โอเค ก็ราวๆนี้เลยนะสำหรับอัปเดต ใหม่นะที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟ หลักของเรานะ ก็ตอนนี้ยังเป็นรุ่น beta อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะ แต่สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ